หวัดดีครับ ฟังอีกนะ ขอให้เธอ กลับมาหาฉันเฝ้ารอ อยู่ที่นี่ที่มีฉันกับเธอ เมื่อวันเวลาผ่านไป ก็คิดถึงยังคงอยู่ตรงที่เดิม เฝ้ารอถึงวันนั้นว่าที่เธอ กลับมาหาฉัน ยังอยู่ตรงนั้นอีกนานไปและนานเหลือเกินที่ใจเฝ้ารอเธอ หวังว่าสักวันเธอคงมีใจ ที่คิดกลับมาหาฉัน อยากจะถามเธอสักครั้งได้ไหมอย่างไรฉันอยู่หรือเปล่า หรือคงไม่มีวัน ที่เธอจะหันมาอีกครั้ง หรือคงไม่มีอีกครั้ง ไม่รู้ว่าทำไมจิตใจอะไรกินมันได้ยังไง ไม่รู้จะทำยังไงให้เธอกลับมาหรือสายกันไป ฉันไม่รู้อะไรแบบนั้นแบบเลยสักอย่างเหมือนครอบงานจิตใจปวดเราทุกอย่าง หรือยังไงยังไงหรือยังไงยังไงเธอคงไม่กลับมา
หรือยังไงยังไงหรือยังไงยังไงเธอคงไม่กลับมา